ระหว่างที่ปปชได้มีการแถลงชี้มูลความผิดนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งกรณีของบริษัทอสมทจำกัดแล้วก็บริษัทไร่ส้มนะฮะซึ่งวันนี้ ทาง ผู้บริหารของบริษัทไร่ส้มคุณสรยุทธสุทัศนจินดาเนี่ยก็ออกมาชี้แจง
อืม
ผ่านทางรายการของตัวเองนะครับรายการเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ย คุณสรยุทธก็อ่านเอกสารชี้แจงที่จัดเตรียมมานะครับ ก็ ไล่ตั้งแต่
ขออนุญาตพิจารณาชี้แจงสั้นๆเมื่อปปชมีมติชี้มูลความผิด
เหตุการณ์ที่ป ปชได้มีการชี้มูลความผิด ว่าตัวเขาและพนักงานของบริษัทเนี่ย
ประการแรกเนี่ยนะครับ
มีความผิดฐานสนับสนุนการกระทำความผิดของพนักงานอสมท
ปปช ชี้มูลความผิด เงินจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้าน
ช่วยเหลือบริษัทไร่ส้มให้ได้โฆษณาเกินเวลาตามที่กำหนด
เศษที่อสมท เรียกเก็บจากบริษัทของผมนั้น
ไว้ในสัญญาแล้วก็ไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินค่าโฆษณาเนี่ย
ผมได้ดำเนินการชำระ
เงินมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้าน
อสมทไปครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์แล้วนะเพราะฉะนั้น
เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเนี่ยนะครับเขาก็ยืนยันบอกว่า
ถึงแม้ว่าจะยังมีข้อความเห็นที่แย้งกัน
เคย
เมื่อมีข้อ
ยืนยันออกอากาศไปกับคุณผู้ชม
ระหว่างบริษัทของผมนะครับแล้วก็
เมื่อเกิดปัญหาตอนแรกแล้วว่าพร้อมจะพิสูจน์แล้วก็รับผิดชอบในเรื่องนี้
อสมท มีข้อตกลง
อืม
นะฮะแล้วก็ยืนยันบอกว่า
ระหว่างกันว่าการแบ่งนาทีโฆษณา
หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเศษๆเนี่ยนะฮะได้มีการคืนเงินจำนวนนี้เนี่ย
ในอัตราส่วน ห้าสิบห้าสิบ ก็คือคนละครึ่งเนี่ยนะครับ แต่ในสัญญาที่ทำกับอสมท
ให้กับอสมทเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
นะครับ
กำหนดเอาไว้ว่าเป็นจำนวนนาทีที่บริษัท
แล้ว ก็บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีคดีที่
เมื่ออสมทเรียกเก็บเงินนาทีโฆษณาส่วนเกินของบริษัท
ทางไร่ส้มเนี่ย กำลังอยู่ระหว่างการยื่นฟ้องกับศาลปกครอง
และอสมทยืนยันว่าบริษัทต้องชำระให้กับอสมท
เพื่อ ให้ศาลปกครองนั้นได้พิจารณานะครับว่าอสมทเนี่ยก็ไม่ได้
เมื่อได้ตรวจสอบแล้วผมก็ได้ดำเนินการชำระไปจนครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว
มีการแบ่งอัตราโฆษณา ห้าสิบต่อ ห้าสิบ
แต่ขณะเดียวกันในส่วนที่อสมท
ที่อสมทก็ลงโฆษณาเกินมาเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายให้กับไร่ส้ม
ได้ลงนาทีโฆษณาเกินกว่าโควต้าของอสมท
คดีนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองที่ทางไร่ส้มเนี่ยไปฟ้องไว้
ในความพอใจของบริษัท ซึ่งมีข้อตกลงระหว่างกันว่าแบ่งอัตราโฆษณาแบบห้าสิบ
นะฮะแล้วก็
ห้าสิบ
กรณีของพนักงานอสมทเนี่ยนะครับ
อสมทปฏิเสธที่จะชำระให้บริษัท
ได้มีการ
ผมในนามของบริษัทไร้ส้ม
ให้ข้อมูลกับปปชว่าได้รับเช็คจากไร่ส้ม
ฟ้องร้อง ขอพึ่งศาลปกครอง
จำนวนหกฉบับ เป็นเงิน เจ็ดแสน
ขณะนี้
บาทเศษมีลายมือชื่อของคุณสรยุทธผู้มีอำนาจ
คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง เพราะฉะนั้น
เซ็นในเช็คใบนั้นด้วยเนี่ยนะครับ
ขอย้ำนะครับคุณผู้ชมนะว่า เงินจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเศษๆนั้น
ทางคุณสรยุทธก็ ยืนยันนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ย
ได้ชำระให้กับอสมทไปครบถ้วน
ก็มีอำนาจ
จึงไม่ได้มีความเสียหายกับอสมทในส่วนนี้
ลงลายมือชื่อ อยู่ในเช็คอยู่แล้วนะฮะ
ในแง่ของจำนวนเงิน
ดังนั้นเนี่ย เป็นกรรมการก็มีอำนาจลงนามแทนบริษัทเช็คทุกใบที่ออกจากบริษัทเนี่ย
ขณะเดียวกันในส่วนความเสียหายของบริษัท ผมก็จะรอ
ตัวเขาเองก็เป็นผู้มีอำนาจในการลงนาม
ในส่วนของศาลปกครองต่อไป นี่เป็นประการ
ดังนั้น
อืม
ที่หนึ่งนะ
ก็เป็นการลงนามในขั้นตอนการเบิกจ่าย
ประการที่สอง
ค่านายหน้าการประสานงานโฆษณาตามปกตินะฮะ
ปปชมีมติว่าบริษัทและผม ยังมีความเห็น
แล้วก็ที่สำคัญบอกว่าเป็นการจ่ายโดยมีการหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ถูกต้องครบถ้วน
ให้นายพัฒนา ธุรการที่ดิน ซึ่งอ้างว่า
มีการหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ดังนั้นก็ไม่ได้เป็นกรณีของการจ่ายสินบนตอบแทนแต่อย่างใดนะก็กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดจ่ายสินบนตอบแทนกันเนี่ยโอ้โหก็ไม่ต้องจ่ายเช็ค
ดำเนินการตามคำแนะนำของผม ผมก็มีหน้าที่จะไปพิสูจน์ กระบวนการ ยุติธรรมต่อไปเนี่ยนะในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมต่อไปว่า
ไม่ต้องไปหักภาษีณที่จ่ายทิ้งหลักฐานไว้แบบนี้หรอก
ผมไม่ได้รู้เห็น
นะครับ
อืม
ไม่ได้
แล้วก็บอกนะครับว่า
ไม่ รู้จักกับพนักงานค
ถ้าจะมีการปกปิดเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไปปกปิดโดยให้สินบนกับพนักงานอสมทซึ่งเป็นระดับธุรการเพียงหนึ่งคนเนี่ย มันก็ ไม่สามารถที่จะปกปิดได้เพราะว่าอสมทเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีทั้งระบบการตรวจสอบทั้งภายนอกและภายในที่เข้มข้น ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยจะไปปกปิดเรื่องสำคัญแบบนี้กับพนักงานเพียงคนเดียว
อืม
เนี่ยฮะก็ยืนยันแบบนี้แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองก็หลังจากนี้ไปเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็ใช้สิทธิ์ในการพิสูจน์ในชั้นศาลต่อไปนะฮะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยคุณกล้านรงค์ได้แถลงเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
ว่าพนักงานคนนั้นเนี่ยรับสารภาพ
ครับ
ใช่
ถูกไหมฮะ
แต่คุณสรยุทธบอกว่าไม่รู้จัก
รับสารภาพ
ไม่รู้จักกับพนักงานคนนั้น
แล้วก็พนักงานคนนั้นมีขีดค่า
เออ
ทำอะไรฮะขีดค่าวันที่
ใช้น้ำยาลบคำผิดลบใช่ไหม
เออ
อืม
ตรงนี้นะฮะ ก็ต้องไปพิสูจน์กัน
ครับก็ปฏิเสธบอกไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้คำแนะนำไม่รู้จักแม้กระทั่งพนักงานคนนั้นด้วยซ้ำไปนะฮะเดี๋ยวก็ไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลต่อไปนะครับ
นะ อืม
อีกคนหนึ่งที่ เมื่อวานก็ถูกชี้มูลความผิดนี่นะฮะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย รองจเรตำรวจ วันนี้เนี่ย เอาเอกสารการลาออกจากราชการเนี่ยมายืนยันกับผู้สื่อข่าวบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานถูกปปชชี้มูลความผิดเนี่ยตัวเองตัดสินใจลาออกจากราชการแล้ว
อืม
นะครับ
เห็นพี่แต้มมีการยื่นใบลาออก
เดี๋ยวลองฟังดูเหตุผลของ
เราก็ยื่นใบลาออกเพราะว่าคือหนึ่งที่ยื่นเพราะหนึ่ง
ทางผู้การแต้มดูนะครับ
เราไม่คือเราก็จะสู้ เพราะเราต้องสู้ศาลต้องสู้ศาลเราก็จะไปสู้คดีทุกคดี แล้วเราก็จะฟ้องกลับทุกคน ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ
เห็นพี่แต้มมีการยื่นใบลาออกด้วย
เราก็ยื่นใบลาออกเพราะว่าคือหนึ่งที่ยื่นเพราะหนึ่ง เราไม่จะไม่ให้มองว่าเราเนี่ยไปใช้อิทธิพล ในตำแหน่งหน้าที่ ในการต่อสู้คดี
ครับ
สองเราก็ไม่อยากให้องค์กรเราเสียหาย เราก็จะสู้
ครับ
สู้ในในวิธีทางกฎ
ตกลงในคดีนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่แต้ม
ก็ไม่มีอะไรคือคือเราไปจับมือปืนรับจ้างไอ้คนที่ถูกจับก็ตอนนี้ศาลตัดสินตอนนี้จับคุกอยู่ตลอดชีวิตนะ
ครับ
นะตลอดชีวิต และที่อ้างว่าเราไปเรียกร้องเงินเราก็ไม่ได้เรียกร้องเงิน เราไม่เคยไปเกี่ยวข้องเขาเราไม่ได้เรียกร้องเงินมาส่วนตัวเขาโต้เถียงกันในกลุ่มของเจ้าหนี้ลูกหนี้มันก็ไปส่วนเขาในคนนั้นก็ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาไม่ได้ถูกจับกุม เอาชี้แจงไปแล้วเขาไม่ฟังเรื่องที่ทำไง
ต่อไปพี่แต้มจะดำเนินการอะไรต่อสู้คดีอย่างเดียวหรือว่ายังไงต่อ
ก็สู้คดีแล้วก็ทำมาหากินไปเป็นที่ปรึกษาอะไรไปก็ทำประกอบอาชีพไป
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
พี่แต้มยืนยันแน่นอนว่าตัวเองบริสุทธิ์
ก็เราไม่ได้ทำผิดเนี่ยไม่ได้ทำผิด คือถามว่าท้อแท้ไหมมันก็มันทุกคนท้อแท้แต่ไม่ใช่แท้แท้เรื่องงานนะ มันท้อแท้เรื่องระบบมากกว่า ระบบเรื่อง ข้าราชการระบบ องค์กรอิสระอะไรต่างๆผมผมท้อแท้ตรงนี้มากกว่า คือผมมองว่ามัน ประชาชนไม่ได้รับประโยชน์ คือไม่รับฟังเหตุผล คือศาลเนี่ยยังรับฟังเหตุผลหลายด้าน
ครับ
รับฟังเหตุผลของทุกคนแต่นี่บาง องค์กรอิสระบางองค์กรเนี่ยคือรับฟังแต่ผู้ร้องไม่รับฟังคนอื่น
ก็คือปปช
ใช่ครับ
ทางด้านของผู้การแต้มปปชเนี่ยไม่เคยรับฟังข้อมูลของฝ่าย ผู้ถูกร้องนะฮะก็เห็นว่าปปชควรใช้ระบบไต่สวนแบบศาล
ครับ อืม
เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ครับ
ก็จะไป ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเอกชนอาจจะช่วยภรรยาทำธุรกิจ
ครับ
นะผู้การแต้มนะครับ
อ่า ครับ นี่เป็นกรณีที่ คนที่ร้องเนี่ยเขาร้องว่าผู้การแต้มและลูกน้องอีกสองคนเนี่ย ไป ไปกระทำการเรียกรับ หรือว่าไปติดต่อให้ผู้ต้องหาเนี่ยใช้หนี้พนัน สิบล้านบาท
ไปต่อรอง
ไปต่อรอง
อืม
ไปต่อรองว่าถ้าเกิดจ่ายหนี้แล้วก็จะดำเนินคดีบางคดีเหลือแค่การพกอาวุธปืน
เพื่อที่จะไม่จับกุม อ่า ครับ
อืม
เรื่องของการอะไรฆ่าอะไรเนี่ยไม่มี
ครับ
นะฮะ เรื่องนี้วันนี้คุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องผู้การแต้มนะฮะ
แต่เห็น ครับ
ก็นักข่าวถามว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่าคุณเฉลิมบอกไม่มีนะ
ครับ
อืม
แต่เท่าที่รู้ในทางลึกเนี่ยเขาเตรียมตัวลงสมัครในทีมนะเป็นรองผู้ว่ากทม
อ๋อ
ให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง คุณเฉลิมบอกเลยไม่ใช่พรรครัฐบาลนะได้ข่าวเชิงลึกมาแบบนั้นนะก็ไม่ได้มีอะไรบีบเขาหรอกนะครับ
อืม
อืม
ก็ถามว่าเนี่ยเป็นพรรคการเมืองเก่าแก่หรือไม่ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลคุณเฉลิมบอกว่าถ้าเป็นพรรคเก่าแก่จะแพ้ซ้ำซากเลยนะฮะถ้าพลตำรวจตรีวิชัยลงสมัครรองผู้ว่ากทมจริงจะได้รับการตอบรับจากคนกรุงเทพหรือไม่คุณเฉลิมบอกว่าเขาเป็นคนมีพวกนะมือปราบหูดำเนี่ย
อืม
เป็นคนมีพวกผมยังชอบเขาเลยชอบเขามานานแล้ว
อืม ครับ
ผู้การแต้ม
คือ พูดพูดมีข่าวว่าจะเป็น รองผู้ว่ากทม ของคุณชายสุขุมพันธ์
ทีม โอ้นี่ฮะ
ที่จะลงสมัครปีหน้า
ครับ
ครับ
ก็ติดตามดูว่าใช่หรือไม่นะฮะ
ครับ
เอาละเราพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ